สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์พบกับการดูดวงประจำเดือนมกราคม 2565 ชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นราศีธาตุลม กลางธาตุนะก็ ราศีนี้มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนแบกหม้อน้ำมีดาวพระราหูเป็นดาวประจำราศีในเดือนมกราคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมภ์บ้างมาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวของตัวเองคือดาวพระราหูเนาะเดือนนี้ก็ยังคงอยู่ในภพพันธุเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับคนในบ้านในครอบครัวยุ่งเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านช่องหรือว่ามีเกณฑ์อยากจะย้ายที่อยู่อยากจะซื้อบ้านใหม่เรื่องพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะคะก็ ส่วนเรื่องอื่นๆมาดูทีละเรื่องกันในเรื่องของการงานในเดือนนี้การงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระอังคารเนาะเดือนนี้ก็อยู่เป็นเกษตราธิบดีในวันที่1ถึง15วันที่16ถึงสิ้นเดือนเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะนั่นแปลว่าเดือนนี้ทั้งเดือนน่ะมีจังหวะโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานต่างๆมีการได้รับผิดชอบงานสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ให้การไว้อกไว้ใจให้ทำงานแทนหรือว่าทำงานที่แบบโดดเด่นมีผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เป็นแบบ เป็นแรงสนับสนุนนะเดือนนี้จะบอกว่าเป็นเดือนที่แบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็การติดต่อสื่อสารต่างๆเพื่อนร่วมงานก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่ให้ระมัดระวังนิดนึงในการติดต่อสื่อสารต่างๆในเดือนนี้ดาวแห่งการติดต่อสื่อสาร เดินถอยหลังยึกยักถอยหลังนิดนึงเนาะก็ต้องให้ระมัดระวังที่จะพูดจะคุย จะเจรจาหรือว่าการทำเอกสารต่างๆก็ให้ระมัดระวังและโดยเฉพาะคำพูดคำจาอาจจะก่อให้เกิดปัญหาหลังวันที่16เป็นต้นไปช่วงที่ดาวตัวเองน่ะไปดาวแห่งการงานน่ะไปอยู่ในเรือนลาภะนี่แหละก็ไปอยู่คู่กับดาวพระพุธนะคู่นี้เป็นคู่วิวาทะนะคะก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะจริงๆภาพรวมมีการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะการงานโดดเด่นมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะก็ในเรื่องของการเงินภาพรวมในเรื่องของการเงินดาวการเงินหล่นทับตัวเองนะคะแล้วก็การงานเองก็มาอยู่ในลาภะคือเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะที่หยิบจับอะไรก็ดูเป็นเงินเป็นทองนะแต่ สิ่งต่างๆนะที่จะได้มานะหรือว่าการพูดคุยประสานงานการติดต่อก็บางทีมันมีในเรื่องของความล่าช้าอยู่บ้างนะเอกสารสัญญาหรือว่าอะไรต่างๆนะคะอันนี้อาจจะต้องแบบบางทีต้องติดตามนิดนึงนะมันมีความล่าช้าเป็นบางเรื่องแต่ภาพรวมนั่นนะในเรื่องของการเงินมัน ก็โดดเด่นนะมี รายได้เนาะเข้ามาหลากหลายทาง มองช่องทางไหนจะทำอะไรก็ดู เป็นสิ่งที่แบบจะก่อให้เกิดรายได้ทางนั้นแต่ทีนี้รายได้เข้ามาบางทีเราต้อง ดูในเรื่องของรายจ่ายเกิดขึ้นรายจ่ายจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความต้องการของตัวเองนะแล้วก็เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านช่องเนาะหรือว่าคิดอยากจะซื้อบ้านใหม่อย่างที่บอกนะเกณฑ์ในการที่อยากจะได้บ้านใหม่ปรับปรุงบ้านช่องเนี่ยดาวตัวเองไปอยู่ในภพเรือนของ ภพพันธุเนี่ยเกี่ยวกับบ้านโดยเฉพาะนะคะเกณฑ์ในเรื่องพวกนี้ มันยังคงมีอยู่เพราะดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวของตัวเองมันยังไม่ย้ายไปนะคะความต้องการในรายจ่ายพวกนี้อาจจะมีเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะแล้วก็นอกจากปกติ มันก็อยากจะปรับปรุงบ้านช่องเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์นะรายจ่ายเกี่ยวกับ รถราได้ด้วยนะอาจจะอยากมีรถใหม่หรือว่ารถที่เรามีอยู่อาจจะมีการเสียหายอาจจะต้องซ่อมแซมมันอะไรประมาณนี้รายจ่ายจะเกิดขึ้นกับเรื่องของรถเกี่ยวกับของบ้านนะคะแล้วก็คนในบ้านด้วยเนาะหรือว่ารายจ่ายอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของต้องใช้ในเรื่องของการทำงานหรือว่าการเดินทางต่างๆนะคะแต่สิ่งต่างๆถึงแม้จะมีรายจ่ายแต่ก็มีรายรับเข้ามาแน่นอนโชคลาภต่างๆบอกได้ อย่างโดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเลยว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรเนี่ยในเดือนนี้ก็โดดเด่นกว่าใครนะคะแต่อาจจะต้องมีนิดนึงดาวเจ้าเรือนแห่งการเสี่ยงโชคนะคือดาวพระพุธเดือนนี้เดินหน้ายึกยักถอยหลังนิดนึงเนาะก็ อาจจะมีแค่ตรงนี้แหละแต่ว่าดาวประจำตัวของตัวเองหรือว่าดาวแห่งสุภเคราะห์ที่มาทับตัวเองเป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็ เป็นจุดนะเป็นจุดที่นำโชคนำลาภมาให้ที่มันโดดเด่นพอสมควรนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเรื่องเงินเงินทองทองเดือนนี้เป็นที่น่าอิจฉาแล้วก็ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นโสดเนาะก็อย่างที่บอกว่าปี65เนี่ยเป็นปีที่แบบชาวลัคนาราศีกุมจะโดดเด่นในเรื่องของเพศตรงข้ามเนาะหรือว่าคู่ครองคนรักค่อนข้างเอาใจนะคะใส่อกใส่ใจตัวเองนิดนึงเนาะในเดือนนี้นะคะก็ อาจจะมีนิดนึงดาวแห่งภพปัตตนินะของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพระอาทิตย์เนี่ยในช่วงจังหวะวันที่14เป็นต้นไปเนาะถึงสิ้นเดือนเนี่ย ดาวแห่งภพปัตตนิจะอยู่วินาศนะคำพูดคำจาหรืออะไรต่างๆจังหวะนั้นน่ะอาจจะต้องระมัดระวังบ้างนะคะการติดต่อพูดคุยกับคู่ครองคนรักต้องระมัดระวังบางทีคำพูดอาจจะ ทำให้เกิดกินแหนงแคลงใจกันได้ความเข้าใจผิดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่า ถึงแม้ว่าดาวแห่งคู่ครองเนี่ยจะไปอยู่ในภพวินาศคู่ครองคนรักจะแปลความหมายได้ว่า เป็นแรงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์เนื่องจากภพเรือนมันอยู่ในมุมอับเนาะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคู่ครองคนรักในเดือนนี้ระมัดระวังความสัมพันธ์ด้วยนะคะโดยเฉพาะหลังวันที่14อันนี้ย้ำกันอีกทีนะคะก็สำหรับคนโสดอย่างที่บอกตะกี้แย้มๆไปละสำหรับคนโสดเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเข้ามาทับตัวนะคะจังหวะโอกาสต่างๆที่จะได้พบคนถูกใจคนดีๆจะเข้ามา ติดต่อกับตัวลัคนาราศีกุมภ์เนาะก็มีโอกาสได้ สานสายสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามที่เป็นคนดีๆนะที่จะไหลเข้ามาแต่ทีเนี้ย ความสัมพันธ์ต่างๆเนาะบางทีเราต้องค่อยๆเรียนรู้กันนะคะมันมีเข้ามาแน่ๆแหละและยิ่งเดือนนี้ก็ยิ่งโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมภ์สุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะก็สิ่งต่างๆไม่ค่อยน่าเป็นห่วงจะเป็นห่วงเกี่ยวกับการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าการกินการอยู่อันเนี้ยบริหารจัดการในเรื่องของ เวลาหลับเวลานอนให้ดีแล้วก็จะกินอะไรก็ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะคะภาพรวมใหญ่ๆไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เนาะถึงแม้ว่าเป็นมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่จะรักษาหายนะ ก็สิ่งที่ ต้องระมัดระวังที่เป็นจุดที่ต้องระวังคืออุบัติเหตุนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างการทำงานนะอันนี้ในเดือนนี้เป็นสิ่งที่น่าเตือนกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนมกราคมนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้าเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ